รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทสตรี ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาสตรี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสร้างสังคมเสมอภาค ปราศจากการเลือกปฏิบัติ สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง ปลอดภัย
สตรีกลุ่มเลี้ยงหมูแม่พันธุ์ที่ตำบลพระเพลิงจังหวัดสระแก้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งในตัวอย่างค่ะของสมาชิกจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ได้รับโอกาสในการเข้าถึงแหล่งกู้ดอกเบี้ยต่ำนะคะ โดยการนำเงินกู้นั้นมาใช้ในการที่จะต่อยอด แล้วก็สร้างอาชีพ สร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นในชุมชนของตนเองค่ะ ที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างไปติดตามได้เลยค่ะ
ก็ไปซื้อหมูฟาร์ม เหมือนฟาร์มเขาไม่เอาไซส์นี้แล้วเขาก็คัดออกเราก็ไปซื้อมาเลี้ยงตัวละเจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ยแล้วก็มาลงทีละสี่สิบห้าสิบทีนี้ ตายเราลงสิบตายห้าลงห้าตายสามอย่างเงี้ยคือมันขาดทุนตลอดนะคะ พอกลุ่มมีมีชุมชนเขาจดวิสาหกิจเกี่ยวกับหมูเขาก็เลยแนะนำว่าทำไมไม่ลองเลี้ยงแม่พันธุ์ดูอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมันจะลดต้นทุนในการซื้อลูกหมูแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เรากำหนดได้เราจะเน้นคุณภาพคือลูกหมูเราทุกตัวจะต้องมีคุณภาพถ้าออกไปหาลงขุนแล้วเราจะติดตามดูลูกหมูเราทุกคอกที่เอาลูกหมูเราไปเลี้ยงอะค่ะเพราะเรามั่นใจในตัวลูกหมูเราว่าอย่างน้อยสามเดือนครึ่งหมูจะต้องเฉลี่ย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลแน่นอนหนูก็เป็นคนรุ่นใหม่นะคะที่เข้ามาเป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะแล้วก็จังหวะที่ว่าเราขาดเงินทุนที่ว่าจะมาลงทุนด้วยก็ต้องแบบขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเลยนะคะที่ว่ามีโครงการอย่างนี้เข้ามามีเงินช่วยเหลือแล้วก็มันเป็นกองทุนที่ว่าดอกเบี้ยต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเขาอยากช่วยเราในส่วนที่ว่าเราเราไม่มีเขาไม่ได้จำกัดว่าคุณอายุแค่นี้คุณไม่สามารถกู้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องต้องขอขอบคุณที่ว่าทำให้เราได้มีเงินก้อนนั้นแล้วก็มาถึงในจุดจุดนี้ที่มีแบบกลุ่มที่เข้มแข็งแล้วก็มีหมูที่มีคุณภาพแบบนี้อะค่ะก็ขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะขอบคุณค่ะ
ความตั้งใจในการที่จะเลี้ยงหมูให้ได้มาตรฐานนะคะ จึงทำให้สตรีกลุ่มนี้ได้หมูที่มีคุณภาพดี ซึ่งถือว่าเป็นความซื่อสัตย์เบื้องต้นต่อลูกค้า ก็ทำให้ลูกค้านั้นมีความไว้วางใจ รวมไปถึงค่ะ มีการบริหารจัดการที่เป็นระบบนะคะทำให้สตรีกลุ่มนี้มีความเข้มแข็ง สามารถที่จะชำระหนี้ได้ตรงตามกำหนดด้วยค่ะนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของสมาชิกจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ได้รับโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำค่ะส่วนครั้งหน้าเราจะไปติดตามความสำเร็จของสตรีกลุ่มไหนกลับมาติดตามด้วยกันค่ะ